โอเคครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
นะไม่ได้บอกยากรู้งานเลยเห็นไหม <laughs> โอเค ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สปปลาวนะครับ อยู่สวรรณเขตเนาะเฮียเนาะอ่าวันนี้เราก็เดินทางมามาเที่ยวนั่นแหละนะครับ ผมมาอยากจะมาถ่ายประเพณีวัฒนธรรม แต่ปรากฏว่าฝนตกนะครับอ่าแล้วเราก็ได้มาร้านสวนอาหารนะครับ เป็นสวนอาหารลาวอีหลี ก็คือเป็น FC จากออสเตรเลีย คือพี่เขานี่เป็นคนลาว แต่ว่าไปมีครอบครัวที่ออสเตรเลีย ปรากฏว่าน้องชายเนี่ยทำสวนอาหารที่นี่ ก็เลยอยากให้ผมได้เดินทางมาถ่ายที่นี่ ก็เลยมีโอกาสอยากจะมาสัมภาษณ์อ่าเขาเขาเรียกอะไร เราเป็นอะไรที่นี่
อ่าเป็นพนักงานเสิร์ฟ
พนักงานอะไร อ่ะ
พนักงานเสิร์ฟแบบจดเมนูอาหารอะไรประมาณนี้
อ่าเป็นพนักงานเสิร์ฟนะครับผมก็เลยอยากจะสัมภาษณ์น้องเขาอยู่น้องเขาน่ารักดี แล้วก็ยิ้มเก่ง ไม่ต้องไม่เราแบบสบายๆนะทำตัวแบบเหมือนกับอยู่กับเพื่อนเลย เป็นปกติไม่ต้องเก่ง <laughs> คุยกันสบายๆตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วนะ
อ่าอายุสิบเจ็ดปี
อายุสิบเจ็ดน้องพูดน้องพูดเป็นภาษาตัวเองได้เลยนะ
โดย
อ่า พูดภาษาตัวเองเลย พี่ก็พอฟังออกอยู่
อ่าจะได้เป็นเอกลักษณ์นะ
อ่า จะได้เป็นเอกลักษณ์ไม่ต้องพูดไทย อ่า พูดพูดภาษาภาษาลาวอ่า อายุสิบเจ็ดปีมาทำงานที่นี่นานหรือยัง
อ่ากำลังเข้ามาตอนเดือนหกเดือนมิถุนา
เดือนหกเดือนมิถุนาที่ผ่านมานี่เอง
อืม
ใช่
อ๋อ ก็ถือว่ายังไม่นาน มิถุนากรกฎาสิงหากันยา
สำเนียง สำเนียงแบบอ่า
สามเดือน
สำเนียงแบบน่ารักมากนะสำหรับอ่าภาษาลาวแท้ๆน่ะน้องเขาพูดนะสำเนียงแบบอืม
อ่า ครับ แล้วก็พูดภาษาตัวเองเอ่อมาทำได้ประมาณสามเดือนเนาะตีไปประมาณสามเดือนสองถึงสามเดือนเอ่อเรามาจากอ่าที่ไหนก็คือแบบอยู่อยู่ไกลจากเมืองสวรรณเขตไหมหรือว่าเป็นคนสวรรณเขตเลย
โดย อ่าเราเป็นคนแขวงจำปาสักโดยแล้วมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่มาเรียนแล้วมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ตอนพักเรียน
อ๋อ จำปาสักมันไกลจากที่นี่ไหม
โดย อ่าห่างไกลประมาณสองร้อยกว่าเมตร
ประ สองร้อย
โดย
กิโล โอ้โห
สองร้อยกิโล
ไกลนะสองร้อยเนาะเฮียเนาะจำปาสักมันอยู่ทางไหนทางนี้หรือทางนี้
อ่าทางทางใต้
ทางใต้ อ๋อ น่าจะอยู่ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นติดกับประเทศไทยจำปาสักมันอยู่ตรงข้ามกับประเทศอ่าจังหวัดอะไรของไทย
อ่า อุบล
อ๋อ อยู่โซนอุบล
อุบลราชธานี
ผมก็ไม่ค่อยรู้ใช่ไหมเฮีย
อ่าต้องข้ามทางช่องเม็ก
อ่า ช่องเมกอุบล
ข้ามอุบล
แม่น
นี่ทำไมเรามาทำไกลจังเลยทำไมไม่ทำฝั่งโน้น
อ่าพอดีว่าน้องมาเรียนอยู่นี่แหน่ก็เลยแบบปิดเรียน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วน้องก็มาเฮ็ดเวียก
อ๋อมาเรียนหนังสือที่นี่
โดย
แล้วก็ทำงาน
อ๋อเฮ้ยแต่ว่ามาเรียนไกลนะต้องสองร้อยกิโล ที่นี่มันเจริญกว่าที่โน่นหรือยังไง
แม่น
อ้าว
อืม
สวรรณเขตเจริญกว่าปากเซนะถ้าข้ามทางช่องเม็กนี่ปากเซ
อ๋อ
สวรรณเขตเจริญกว่านะ
อ๋อ ครับ ตอนนี้เราเรียนจบหรือยัง
อ่า ตอนนี้น้องกำลังสิขึ้น ม.เจ็ด
กำลังคือจะขึ้นมเจ็ด
โดย
หึ
มเจ็ด
มเจ็ด
ม.เจ็ด ถ้าเป็นอยู่ไทยก็จะมาประมาณ ม.หก
อ๋อ
อ๋อ อยู่มหกสิบเจ็ดปีมหกก็ถูกแล้วสิบเจ็ดย่างสิบแปด
โดย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อสวนอาหารอะไรนะ
สวนอาหารลาวอีหลี
อ่า อยู่ตรงไหนของสวรรณเขต
อืม
อ่า อยู่ใกล้ใกล้ก้อง ใกล้ใกล้ก้องขัวที่นครไกสอนพมวิหาร โดย
อ่าพูด
ขี่ทางก่อนขวาเลย
พูดไปเลย
อ่า
ไม่พูดเลย
เออเราเราพูดไปได้เลย
โดย
ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆเราพูดเลยไม่เรามีแล้วเราพูดไปเลย
ให้น้องอธิบายสถานที่
อ่าอธิบายสถานที่ไปเลย
สถานที่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ แบบลมเย็นสบาย บรรยากาศดี บ่ร้อนบ่อ้าวปานใด
อ่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเลยเนาะ
เหนื่อย ช่วง แม
อ่าเป็นหน้าฝ่น
น
ลูกค้าเยอะไหมช่วงนี้
ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็
เอาตามความจริงเลย
โดย ก็พอมีอยู่ เพราะว่ามันก็เป็นยามฝนแหน่ ลูกค้าก็เลยอันนี้บ่ค่อยมาปานใด
อ๋อหน้าฝนลูกลูกค้าอาจจะไม่เยอะ
โดย
พนักงานเรามีเท่าไหร่นะ โดยประมาณ
อ่า ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองคน
อ่าประมาณยี่สิบกว่าคนต้นๆนะครับทุกท่านยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองคน ทีนี้พี่อยากรู้ว่าค่าแรงเราเท่าไหร่
อ่า ถ้าเป็นเงินกีบก็
เอาเป็นเงินกีบเลย
ซาว ซาวสองล้านปลายประมาณสองล้านสามแสน
สองล้านสามแสนกีบ
โดย
ต่อเดือน
โดย
อ๋อสองล้านถ้าตีเป็นเงินบาท แล้วก็พันหนึ่งพันอ่าพระเอ้ยไม่พูดผิดหนึ่งอ่าพูดถูกแล้วหนึ่งพันบาทเท่ากับหนึ่งล้านกีบถูกไหม ประมาณประมาณไหม
อ่า ถ้าหนึ่ง หนึ่งพันบาทกับเงินกีบแม่นจะถูกอยู่ประมาณหกแสนหรือว่าห้าแสนกีบ
ห้าแสนกีบ อ๋อหกแสนผมพูดจำผิดอ่าโอเคหกแสนแล้วจะบินเงินไทยเป็นเท่าไหร่นะ ประมาณเดือนเท่าไหร่
ประมาณสามพันกว่าบาท
สามพันกว่าบาทได้
ได้
พันกว่าบาทวันละร้อย
เออ เออน่าจะน่าจะประมาณนั้น
วันละร้อยกว่า
ทีนี้เราเราอยู่เนี่ย เราต้องเช่าห้องไหมหรือว่านอนอ่าที่นี่เลยหรือยังไง
อ่า แบบว่ามาอยู่นำเอื้อย
อ๋อมาอยู่กับเอื้อย
โดย
อ๋อมาอยู่กับพี่สาวนั่นเอง ก็เลยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายที่เช่า แต่ถ้าคนอื่นล่ะเขาเขาต้องเช่าอยู่ใช่ไหม
แม่น โดยบาง
คือสถานคือสถานที่สวนอาหารเนี่ยเขาไม่ได้มีที่พักให้เรา
อ่า มีอยู่
อ๋อมีอยู่เหมือนกัน
โดย
จะอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้
โดย
อ๋อเราพอจ่ายไหมเราอยู่
อ่า พอ
ค่าใช้จ่ายเรา
พอ
เออใช่ว่าใช่ว่าเป็นคนใช้เงินประหยัดนั่นเนี่ย
ไม่กินที่นี่ด้วยมั้งใช่ไหม
อะไรนะ
ที่นี่มีมีอาหารเลี้ยงด้วยนะ
อ่า บ่มี แต่ว่าแบบกลุ่มตัวเองบางทีก็เอามาแต่เรือน
อ๋อ ก็ถือว่าอยู่ประหยัดนะสามพันคือพอจ่ายถือว่าสุดยอด
ก็ก็ก็ถือว่าถ้าเป็นฝั่งโน้นยากไม่ได้
ถ้าอยู่ไทยคือเรียบร้อย
อ่าแนะ แนะนำอาหารที่นี่หน่อยเป็นประเภท
อ่าอาหาร
อ่า ประเภทอาหารจะเป็นแบบพวกก้อย
อาหาร
ลาบ ต้ม แล้วก็หรือว่าเป็นตำ
อ๋อก้อยลาบต้ม
ตำตำบักหุ่ง
ก็
เปิดตั้งแต่
อ๋อ
เปิดเก้า สิบโมงเช้า ปิดสามทุ่ม หรือว่าสิบโมง
อ๋อสามทุ่ม
อืมสามทุ่ม
ก็ท่านใดจะมาก็มาได้นะ เพราะว่ารถทัวร์อ่า ไม่ใช่ถ้ารถส่วนตัวเนี่ย อยู่ได้ถึงสี่ทุ่มถ้ารถส่วนตัว
อืม ครับ
ก็ก็มาทานอาหารที่นี่ได้แล้วก็กลับอืม
เคยไปเที่ยวไทยไหม
เคย
อ๋อ ถึงว่าพูดไทยได้ อยู่นี่มันมีภาษาไทยให้เราได้เรียนได้สื่อสารไหม
อ่าบ่มีแต่ว่าแบบเรียนแบบเบิ่งในโทรศัพท์เอาแล้วก็
อ๋อ เราดูในโทรศัพท์เอา
สิได้
เพราะว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่
โดย
เรียน
จะดูโทรทัศน์ไทยเนาะดูละครไทย
แม่น
อ่า
ดูอะไรที่เป็นของไทยทั้งแฟชั่น
อ่า
การพูดการจาท่าทางก็ดูเรียนแบบจาก
อ่ะถ้าเป็นดาราไทยล่ะ
ละคร
เราเราชอบดูคนไหน ที่เรารู้จักที่เราชอบเอาที่เราชอบอ่ะ มีไหม
บ่มี
<laughs> บ่มีเอาแสดงว่าเขาไม่ดูนั่นเลย
บ่มี
แต่ว่าเคยดูอยู่เนาะแต่ว่าคนที่เราชอบไม่ยังไม่มี
โดยค่อยเบิ่ง โดย
อ๋อ เห็นไหม
ชอบเกาหลี เด็กยุคใหม่ดูแต่เกาหลี
เออเราชอบไหน จีนหรือเกาหลี
ซีรีส์เกาหลี
บ่ได้ มัก บ่ค่อยมักเบิ่ง
อ๋อบอมากเบิงน้องเขาบอมากเบิงน่าจะถามผิดคนแล้ว
ทำงานอย่างเดียว
<laughs> เอออ่ะเฮียมีอะไรถามเพิ่มเติมไหม
ก็ เดี๋ยวนะสวนอาหารตรงนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรนะเขตนี้ เขตนี้เขาเรียกว่าอะไร
เขตเขตเขตพื้นที่ตรงนี้
เขต พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น
มันเป็นมันเป็นชื่ออำเภอหรือเป็นชื่ออ่าอ่าตำบลอะไรทำนองเนี้ยจะเรียกอะไรดี
เผื่อเผื่อบางคนเขาอยากมาแล้ว
อ่า
เขาหาทางมาไม่ถูก
ตอนนี้เด้อจะเป็นแบบแขวงสะหวันนะเขต เมืองไกสอนพมวิหาร บ้านนาแก
บ้านนาแก
อ๋อบ้านนาแก
โดย
อ่ามาตรงจุดบ้านนาแกนะครับเพราะว่ามันอยู่ในสอนนาเขตอยู่แล้ว
อ่าบ้านนาแก อ่ามันจะ
นะอยู่บ้านนาแก
อืม และที่บอกว่าไปเที่ยวไทยนะ ไปตรงไหนของไทย
อ่าเด้อเป็นจังหวัดมุกดาหาร
ที่เคยไป
นครพนม กรุงเทพ แล้วก็อุบล
อุ้ยเคยไปกรุงเทพด้วย เฮ้ยไปเที่ยวหรือไปทำงานในกรุงเทพเนี่ย
โดย อ่า ไปแบบไปวัด
อ๋อ
อ๋อไปเที่ยววัด
ไปวัด ใช่
ไม่ไม่อย่าง
โดย
อ๋อ
อย่างไปมุกดาหารนี่ไปเดินไหน เดินห้าง เดินห้างไหมดูหนัง
โดย โดย
ส่วนใหญ่
อ่าแสดงว่ามีตังค์นะเนี่ยไม่ธรรมดานะถ้าไปเดินห้างในในมุกดาหารได้นี่ก็แสดงว่ามีตังค์เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็แพงอยู่แล้วในห้างห้างไหนโรบินสัน
คนที่นี่ จะไป อ่า อ่าเขา
โดยประมาณโรบินสัน เซ็นทรัลอะไร
อ่าไม่
ประมาณ
อืม
ไม่ต้องมีตังค์ก็ได้เขาไม่เก็บเขาไม่เก็บค่าเข้า
นี้
เดินฟรีอ่าโรบินสันไม่เก็บตั๋วเดินเข้าไปได้เลยไม่มีตังค์ก็เข้าได้อ่าเขาไม่ไม่ต้องซื้อตั๋วเข้า
เออเข้าใจ ไปเดินแต่ไม่ซื้อของ อ๋ออืมอืมอืมอ่า.
อ่ะก็ขอบคุณน้องมาก ๆ เดี๋ยวยังไงมีโอกาสอ่ะลืมถามชื่อถามหรือยัง
น้องอะไรนะน้องอะไรนะ ยัง
เอ้าไม่ได้ถามชื่อเลยไม่รู้จักกันเลย ชื่ออะไรนะ
อ่าน้องชื่อนิด
อ่าน้องนิดนะครับผม
นิด อ่า
โดย
น้องนิดน้องนิด
อ่า มีแฟนหรือยัง
ยังยังบ่มี
โอเค เดี๋ยวเรามาเป็นแฟน
ดูอายุน้องก็ก่อนสิบเจ็ด
เฮ้ย
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวเรื่องหัวเราะ
เข้าใจ
ครับผมอ่า